สวัสดีครับ เอฟ ซี เนี่ยฮะตอนนี้ทีมงานพวกเราก็ จะเดินทางกันไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย นี่ผมเอกกี้ซียูก็อยู่ที่บ้านของนายโพธินะ เอฟ ซี เขาไม่อยู่แล้วผมก็ต้อง ไม่มีใครอยู่นะฮะผมก็ต้องไปนะครับ เอฟ ซี นะเดี๋ยวเราจะ อึ๊บ อึ๊บอืมอ่า ขับรถตามทีมงานไปนะครับ ก็วันนี้ออกสายหน่อยนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าฝนฟ้าคะนอง ฝนตกนะครับ ก็เลยรอให้ฝนยงฝนหยุดกันก่อนเนาะ เขาดูอะไรกันอ๋อดูหมาก หมากเซลเหรอหมากส้มเซล นี่นี่ เอฟ ซี เห็นไหมครับนี่ นี่สดๆอ่ะไปเดี๋ยวผมก็จะตามเข้าไปนะครับ เอฟ ซี อ่ะเมื่อกี้ก็แวะเข้ามานะครับ ชี้แจงกันกับทีมงานนะครับว่า ค่าใช้จ่าย ใช้ไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เนาะ เอฟ ซี เนาะ ผมได้ฟังค่าใช้จ่ายแล้วผมโอ้โหตกใจเลยนะครับ เอฟ ซี จกตกใจในที่นี้คือตกใจในแง่ที่ว่าเฮ้ยทำไมใช้เงินน้อยจังเลยเนาะ ผมผมคิดแล้วโอ้โหถ้าผมมีเงินประมาณนี้ผมสามารถ ทำร้านได้เลยนะผมก็คิดจินตนาการไปถึงโน่นนะครับ เอฟ ซี นะครับก็เลยโอ้นะฮะ เดี๋ยวถ้าเก็บเงินได้ไม่ต้องไม่ต้องถึงขั้นเยอะนะตอนแรกผมคิดว่าถ้าจะทำร้านใหม่นี้ งบน่าจะใช้เยอะกว่านี้อีกสักสองเท่าสองสามเท่าตัวเนาะนะครับแต่ผมดูแล้วนะครับบ้านยายนางเป็นแบบอย่างแล้วก็ มานั่งคำนวณถ้าตัวเองจะทำร้านแบบเอาขนาดใกล้เคียงกับบ้านยายนางนี่นะครับ ผมว่างบน่ะ ไม่น่าจะหนีกันไปเท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี เพราะว่าเรามีแนวทางแล้วใช่ไหมฮะเราทำ ก็เลยคิดจินตนาการขึ้นมาเมื่อกี้นี่โอ้โหนะ เอฟ ซี จัดการร้านดีๆเนาะ ถ้าได้งบประมาณนั้นก็จำเลยนะฮะเดี๋ยวต้องว่ากันไปนะครับ เอฟ ซี นะเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ อ่าตอนนี้เราก็พอได้แนวทางแล้ว ว่าจะเป็นยังไงนะครับนะ ตอนนี้ก็ขับรถตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี เพราะว่า ผมก็จะต้องไปขึ้นรถกับทีมงานเนาะ อยู่ข้างนอกโน่นนะฮะนะเพราะว่ามันขับรถตัวเองไป มันก็ไม่สะดวกกับทีมงานนะครับนะเราไปเป็นทีมปุ๊บลงไปปั๊บทำงานได้เลยนะครับแล้วก็เป็นการ save ค่าใช้จ่ายด้วยกันเนาะนะครับ เอฟ ซี ผมก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ตามขยับไปเรื่อยๆฝนตกหรือน้ำขังน้ำท่วมเลย เอฟ ซี เส้นทางบ้านของทีมงานพวกเรานะฮะ อยู่ในป่าฝ่าดงนะครับ เอฟ ซี อยู่ในที่ไม่ได้เจริญมากนะครับ แต่เราก็มีหัวจิตหัวใจนะครับ อยากออกไปแบ่งปัน พละกำลังที่มีนะครับ ให้กับคนที่เขาด้อยโอกาสกว่าเราเนาะ เอฟ ซี นี่ฮะขับตามเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นะโอเคนะเดี๋ยวไว้เจอกัน นะครับ คลิปหน้าเลยนะครับ เอฟ ซี คลิปนี้เอกกี้ซียูขอขับรถตามทีมงานไปแบบ ปลอดภัยหายห่วงก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันครับ สวัสดีครับผม